สวัสดีค่ะ ดีมทิติพรขันตะค่ะ จากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินวิวเขาสวยค่ะ ติดถนน2ด้านเลยนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชน บรรยากาศดี อากาศดีค่ะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แถมบ้านฟรี1หลังค่ะ เนื้อที่ 10 ไร่ 1 งาน 17 ตารางวา อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นโฉนดนส4จขุดแดงเลยนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ อยู่ในเขตชลประทานนะคะ ติดถนนถึง2ด้านเลยค่ะ ด้านหน้าที่ดินติดถนนลาดยางนะคะ กว้างอยู่ที่ 200 เมตร ส่วนด้านข้างนะคะ ติดถนนสาธารณะอยู่ที่ 65 เมตรค่ะ แถมฟรีบ้านหลังนี้เลยนะคะ 1 หลัง มี 2 ห้องนอนแล้วก็ 1 ห้องน้ำค่ะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศนะคะ บ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ แล้วก็มีวิวภูเขา ล้อมรอบที่ดินเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ อากาศดีไม่มีฟาร์มไม่มีโรงงานเลยค่ะ บริเวณรอบๆแถวนี้เป็นพื้นที่การเกษตรนะคะ ห่างจากคลองชลประทานคลองใหญ่เพียง 200-300 เมตรเท่านั้นค่ะ ส่วนด้านข้างของที่ดินเรานะคะ ก็มีคลองลอยด้วย แหล่งน้ำดี บรรยากาศดีนะคะ ที่ดินเราเป็นที่ราบเลยค่ะ ส่วนตรงที่ดิมยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ถมไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำไม่เคยท่วมเลยนะคะ ก็ดินดีด้วย ภายในที่ดินปลูกต้นมะพร้าวนะคะ ไว้ประมาณสัก 70 กว่าต้นได้ค่ะ เหมาะที่จะทำสวนทำการเกษตรขุกโคกหนองนานะคะ หรือว่าเป็นบ้านสวน ถ้าท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ ลองนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ เป็นโฉนดนส4จคุดแดงเลยนะคะ ส่วนด้านข้างของที่ดินเราที่ ล้อมรั้วลวดหนามหน้ากว้างอยู่ที่ 230 เมตรค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็เห็นวิวภูเขาสวยๆด้วยค่ะ น้ำประปาเป็นประปาหมู่บ้านนะคะ ถนนสาธารณะตรงนี้กว้างอยู่ที่ 65 ค่ะ เป็นประปาของอบต.นะคะ ฝั่งนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกค่ะ ส่วนฝั่งของตัวบ้านนะคะ ที่ติดถนนลาดยางกว้างอยู่ที่ 200 เมตร หันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ ตรงนี้ อยู่ใกล้ร้านค้าร้านอาหารด้วยนะคะ การเดินทางเข้าออกได้ 2 เส้นทางค่ะ มีต้นไม้ด้วยนะคะ ร่มรื่นค่ะ มีเพื่อนบ้านเดินทางไปมาตลอดทั้งวันเลยค่ะ ที่ดินเราตรงนี้เป็นที่ราบเลยนะคะ แหล่งน้ำดีค่ะ ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ฝั่งรั้วลวดหนามนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ บรรยากาศดีนะคะ เหมาะที่จะทำบ้านสวนทำการเกษตรได้เลยค่ะ ฝั่งนี้ทิศเหนือนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแบบนี้อยู่นัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของที่ดินกันนะคะ ที่ติดคลองปูนลอยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือคลองปูนลอยค่ะ ในช่วงที่ชาวบ้านทำนานะคะ ก็จะมีน้ำเต็มคลองปูนลอยตรงนี้เลยค่ะ เอามาทำสวนทำการเกษตรรดน้ำต้นไม้ทำนาได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือคลองลอยนะคะ ส่วนด้านหลังที่ดินเราตรงนี้ก็ ปลูกต้นมะพร้าวนะคะ ไม่ต่ำกว่า 70 ต้น แล้วก็มีวิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างเพื่อนบ้านเราก็เป็นไร่นากันนะคะ จากตรงที่ดิมยืนอยู่ตรงนี้นะคะ กว้างเลียบถนนลาดยางไปถึงแท้งน้ำสีส้มตรงนี้เลย เป็นหน้ากว้างของที่ดินเรานะคะ กว้างอยู่ที่ 200 เมตรค่ะ ไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ ถนนลาดยางตรงนี้รถสามารถสวนกันได้นะคะ เพราะมีไหลทางไว้ให้รถสวนกันค่ะ เข้าออกได้ 2 เส้นทางนะคะ จากกรุงเทพเริ่มต้นที่สายใต้ใหม่ค่ะ มายังที่ดินเราอยู่ที่ 85 กิโลเมตรเท่านั้น การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ เดี๋ยวดีมพาชมวิดีโอมุมสูงของที่ดินอีกทีหนึ่งนะคะ ที่ดินเรา 10 ไร่ 1 งาน 17 ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ 370,000 บาทนะคะ ราคานี้ต่อรองราคาได้อีกค่ะ ถ้าท่านใดกำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ นัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ